ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับคลิปแรกวันนี้นะครับเอาสมเด็จที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องทาง YouTube เดชคนเช่าพระมาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับ อ่าเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพสององค์นะครับองค์หนึ่งคือหลวงปู่หิน วัดระฆังนะครับอันนี้โพเก้าหลวงปู่หินปีสองสี่เก้าห้านะครับ ฐานห้าชั้น ฐานด้านล่างนี่จะเป็นขาโต๊ะนะครับ อ่ะองค์นี้หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับเนื้อหานี้ก็ถือว่า ประมูลวันเดียวนะครับก็ได้หลวงปู่หินกับหลวงปู่นาคไปนะครับอีกองค์หนึ่งคือหลวงปู่นาควัดระฆังเป็น ช่วงยุคต้นของหลวงปู่นาคนะครับองค์นี้คือปกโพ โพย้อยนะครับ อันนี้จะเป็นสองสี่แปดห้านะครับอันนี้เนื้อผิวงาที่ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ สภาพใช้นะครับอ่ารอติดตามราคาปิดด่วนเย็นนี้ได้นะครับขอบคุณมาก